โอเคนะครับ สิ้นปี 2568 นะครับ เราก็ ปิด หยุดงานนะฮะ หยุดงานอู่ DG รถชมวิวนะครับ ของปี 68 เรียบร้อยเมื่อวานนี้นะครับ เราก็เลยวันนี้ก็เลยว่างนะฮะ เราก็เลยจองไว้ที่สันหลังมังกรวันที่เท่าไหร่นะครับ
31
31 นะ จองไว้วันเดียวนะ 31 กะเขาดาวที่สันหลังมังกรภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเราไปกันครั้งนี้ครั้งที่ 2 นะ ก็จะพาทีมงานไปด้วยนะครับ รอบนี้ กะว่าเขาดาววันที่ 1 แล้วก็ยังไม่มีแผนต่อนะ ยังไงต่อ
ก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงไหน จะไปลงเชียงคานหรือจะไปนาแห้วหรือจะไปอะไรนะภูหินร่องกล้า
ตอนนี้ดูแผนที่คร่าวๆนะว่าถ้าลงจากสันหลังมังกรลงไปนาสะอุ้ง ก็จะลงไปอะไรนะพระธาตุอะไร
พระธาตุศรีสองลัก
พระธาตุศรีสองรัก ก็จะไปอะไรนะนายแห้วได้ หรือจะไปเลยคือเชียงคานได้ นะครับ
แต่อันนี้ก็น่าไปนะไอ้ฟูจิเมืองเลยอ่ะยังไม่เคยไปเลยอยู่หนองหิน
ไม่รู้ว่าจะ แต่
แต่ไกลอยู่
แต่รอบนี้เราเอารถไฟฟ้ามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตที่เพชรบูรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นภูทับสันหลังมังกรนะ แล้วก็จะนอนในรถ1คืน
แต่เนี่ยตั้งแต่มานี่คือสถานีชาร์จเต็มทุกสถานี ไม่ว่างเลยเต็มแบบอันนี้ถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
เต็มไปเลย อีกสัก100 โลถึงเพชรบูรณ์นะครับ
นั่นอะตั้งแต่ขับมาก็คือไม่มีสถานีชาร์จเลย
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู เพราะว่าเราไม่ได้แพลนไง ก็คือ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะรถไฟฟ้า
คืออะไรนะปตทคือจองเต็มถึง6 โมงเย็นทุกปตท แต่อันอื่นก็เต็มเช่นเดียวกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สันหลังมังกรเลย เดี๋ยวเรา โอเค นี่นะฮะ ก็จราจรตอนนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
30จ้ะ
3นะวันนี้
วันนี้30
อ๋อวันนี้30นะครับ ก็รถถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเส้นนี้ไม่เยอะก็ไม่แน่ใจ น่าจะเส้นทางสายอีสานกับสายเหนือน่าจะเยอะนะ ก็ดูตามเห็นไหมยังโล่งๆอยู่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สันหลังมังกรเลยดีกว่านะว่าเส้นทางนี้ผมว่าทุกคนคงวิ่งกันบ่อยแล้วล่ะไม่รีวิวเส้นทางดีกว่าไปรีวิวสันหลังมังกรดีกว่าสำหรับคืน31คืนแรกนะครับโอเค
เดี๋ยวไปรีวิวปั๊มไอ้นั่นด้วย
ปั๊มอะไรเอ่ย
ชาร์จแบต
ปั๊มชาร์จแบตอ่ะเดี๋ยวไปแวะชาร์จแบตด้วยตอนนี้แบตรถไฟฟ้าของเราเหลือ 68% นะครับเราชาร์จจาก 100% จากบ้านมาก็วิ่งมาถึงตรงนี้แค่ชัยบาดาล เหลือ 68 แล้ว น่าจะชาร์จประมาณเที่ยวหนึ่งแต่ผมจะชาร์จ2นะเพราะว่าขึ้นไปบนภูทับเบิกเนี่ยอาจจะชาร์จให้เต็ม max 100ไปเลยเพราะว่าวันนี้เราจะนอนในรถเดี๋ยวมารีวิวว่านอนในรถแบบไหนจัดของแบบไหนเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หล่มสักนะพอดีรอทีมงานพรรคพวกมาอีกคันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ชาร์จแบตขึ้นสันหลังมังกรภูทับเบิกนะครับ ผมเลือกที่จะมาชาร์จที่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับเลือกที่จะมาชาร์จที่ โลตัสหล่มสักนะครับที่นี่ก็นี่เห็นไหมฮะ เยอะอยู่ ก็รอเยอะอยู่แต่ผมชาร์จไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอคันขาวเอ็กเผิงอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะ มีการเคลียร์คิวกันเยอะอยู่นะครับนี่ ก็จะต่อรองกัน ต่อแถวกันในการชาร์จนะครับ นี่ทีมงานรถไฟฟ้านะครับแต่ของเรามา2คันนะอันนี้คือมารอชาร์จแบตกันนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สันหลังมังกรต่อเลยนะครับนี่เราอยู่ที่โลตัสหล่มสักเดี๋ยวก็จะไปหล่มเก่าแล้วก็ขึ้นภูทับเบิกแล้ว โอเค ออกเดินทางเนี่ยของเรา2คันนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราไป แย่งตบตีที่ชาร์จแบตมาได้แล้วนะตอนนี้เราขึ้นมาภูทับเบิกแล้วแบตเรามี ตอนนี้เหลือ 86% นะเราชาร์จมาเต็ม100นะครับก็ขึ้นเขาก็จะ ลดลงหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้เส้นทางนี้ก็ปกติก็ทุกคนน่าจะเคยมากันบ่อยแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะกำลังเดินทางไปสันหลังมังกร สันหลังมังกรก็คือขึ้นมาภูทับเบิกเนี่ยนะปกตินะแล้วก็เลยตรงเข้า อะไรนะวัดป่าภูทับเบิกแล้วก็ทะลุวัดป่าภูทับเบิกไปสัก กี่โลนะ10 กว่าโลนะฮะก็จะถึงสันหลังมังกรเดี๋ยวให้ชมวิวทางขึ้นหน่อยละกัน ปิดก่อนนะ ก็วันนี้ก็สิ้นปี 31 นะฮะ2568 นะครับนี่ รถก็จะเยอะนิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะเพราะว่าผมคิดว่าภูทับเบิกนี่เป็นสถานที่ตากอากาศที่นึกไม่ออกก็เขาค้อภูทับเบิกแหละคนก็จะมากันเยอะหน่อย แต่เราก็มากันบ่อยแล้วอ่ะเราก็เลยแบบ มาดูเขาเรียกมาดูคนท่องเที่ยวกัน มันก็จะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาชมวิว
โอ้ขาวจั๊วเลย
ไม่รู้ว่าจะมีไม่ได้ต้องใส่ฟิลเตอร์ข้างนอก ต้องถ่ายผ่านฟิล์มไป นี่นะฮะก็ ช่วงนี้ก็31นะฮะ31 ธันวา68คนก็มากันเยอะ นะส่วนใหญ่ก็คงจะนึกอะไรไม่ออกนะภูทับเบิกนี่คือง่ายสุดแล้วมาอยู่
นักท่องเที่ยวเยอะ
อ๋อนักท่องเที่ยวเยอะ
เออ
ส่วนใหญ่คนก็คงนึกอะไรไม่ออกก็ภูทับเบิกเขาค้อแหละผมว่ามัน
มันใกล้อ่ะมันเดินทางสะดวกแล้วมันก็ใกล้แล้วอะไรบรรยากาศมันก็ได้ feel มันก็ดี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่สันหลังมังกรกันเลยดีกว่าครับ Let's go ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึง จุดตรงขายของนะก่อนที่จะขึ้นภูทับเบิกนะครับนี่วันนี้รถเยอะมากเลยเดี๋ยวผมพาชมดีกว่า นี่นะฮะเนื่องจากวันนี้นะฮะวันที่31นะครับคนก็น่าจะขึ้นมาเขาดาวที่นี่นะครับ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะทีนี้เราจะเลยภูทับเบิกไปนะฮะเราไปสันหลังมังกรเราก็จะแวะซื้อผักอะไรพวกนี้ไปทำกับข้าวกินวันนี้เราจะไม่กินหมูกระทะนะครับเราจะกินเป็นพวกผัดผักต้มยำอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ค่ะ แนะนำตัวเลย
ไม่รอดได้ชิ้นด้วย ใช่ไหม
แม่ค้าคนสวยร้านอะไรคะเนี่ยร้านอะไรคะ
ร้าน พลอยแพรวค่ะ
ร้านพลอยแพรว
ร้านพอแพลวค่ะ
ภูทับเบิกร้านที่เท่าไหร่ร้านที่เท่าไหร่ล็อกที่เท่าไหร่
ร้านที่สาม มาในหมู่บ้านมาร้านที่สาม
โอเคแม่ค้าสวยด้วยนะโอเคใครมาก็นี่มีไวน์มีอะไรครบเลยนะ มีผัก
ถ้ามาจากที่ต่อเดี๋ยวจะมีส่วนลด10%ให้นะ
โอเคมีส่วนลด 10% ให้นะ โอ้ ลดเยอะมากเลยเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราซื้อผักผลไม้กันก่อนนะครับนี่ต้นหอม กะหล่ำเดี๋ยวนี้เราจะผัดกะหล่ำผัดขนงนะครับปวยเล้งปวยเล้งปวยเล้งให้หน่อยนี่ปวยเล้ง ปวยเล้งเนี่ย
ไปเลี้ยงเหรอ
ผัดน้ำมันหอย โอเคเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะครับนี่โอ้โหดูรถดิครับเยอะมากเลย
เอาเดียวกันค่ะได้ กี่แล้ว10 บาทค่ะ
นี่ โอเคเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะครับ นี่นะครับเส้นทาง เลยจากภูทับเบิกมาแล้วนะครับ จะเข้าสู่สันหลังมังกรนะฮะก็ถนนจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ก็ถนนดีอยู่ แล้วก็รีเจนมาได้สัก 1-2-3% ได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม ค่อนข้างจะธรรมชาติหน่อยนะครับที่นี่ โอเค
อืม
แต่รถสวนจะมากันเร็วนะต้องระวังนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นรถท้องถิ่นนะท้องถิ่นก็จะวิ่งประจำแถวนี้ เราเป็นนักท่องเที่ยวก็ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวไปกันต่อ นี่ แบตเรา ได้มา 1% เองนะครับ ก็ขึ้นลด นี่นะครับหลังจากเราชาร์จแบตนู่นนี่นั่นตบตีแย่งชิงที่ชาร์จแบตจากข้างล่างนะแล้วก็ขึ้นมาบนภูทับเบิกแล้วนะฮะเราก็เลยมาด้านบนนะครับที่นี่เรียกว่าสันหลังมังกรหรือนาสะอุ้งนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมวิวนะวันนี้เรานอนกันในรถด้วยเราชาร์จแบตมาเต็มละนอนในรถไฟฟ้าด้านนี้ก็จะเป็นด้านตะวันตกนะครับ ตะวันจะตกด้านนี้คนก็จะมาชมวิวบนเส้นสันหลังมังกรนี่นะครับวันนี้เรามากัน2คันนี่นะครับมากัน2คัน คันหนึ่งเมื่อกี้นะครับยางรั่วไปแล้ว สดๆเลยนะครับนี่ยางรั่วไปแล้วแต่ว่าพอดีมีเบอร์ช่างนะฮะช่างก็เลยมาถอดยางไปปะให้ นะครับเราก็จะจอดหันท้ายให้กับหน้าผาแบบนี้นะครับ ก็เรานอนในรถ ทั้ง2คันนะครับจะลองดูทดลองดูนะครับเปิดโหมดแคมปิ้งเลยทั้ง2คันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมที่นอนนะ นี่ที่นอนของเรา นี่นะฮะพอเปิดมาปุ๊บ เห็นไหมครับก็จะเจอหน้าผาเลยนะฮะเราเช่า ศาลาไว้1อันด้วยไว้สำหรับ นั่งทำกับข้าวทานข้าวตรงนี้ เขาเรียกว่าภูม่านตะวันนะครับตรงนี้ก็มีหลาย ลานนะ วิวเดียวกันหมดเลยสวยงามนะตรงนู้นเป็นร้านกาแฟน้องปิ๊กสุดสวยนะครับปางม่านหมอกนะครับใครมาก็ต้องมาเช็คอินกับน้องปิ๊กนะฮะ สาวสวยนะฮะ นี่เห็นไหมพอเปิดท้ายมาตื่นเช้ามาเราจะเปิดปุ๊บรับวิว สวยงามมากนะครับ นี่เราก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่ ทีมงานกำลังทำกับข้าวอยู่นะ <coughs> คือเมนูของเราวันนี้นะครับไม่เอาหมูกระทะไม่เอาหมู ปิ้งหมูย่างอะไรทั้งนั้นนะจะเป็นผัดกะเพราแล้วก็เป็นต้มยำแล้วก็ผัดวัตถุดิบเราเอามาจาก ภูทับเบิกนะขึ้นมาเราซื้อผักที่นี่นะครับวัตถุดิบ
นี่ เห็ดพันหมูสามชั้น
นี่ เห็ดพันหมูขอชมหน่อยครับ นี่นะครับ เห็ดพันหมู
เทริยากิ
ไม่เอาแล้วนะหมูกระทะเบื่อแล้วนะครับ
นี่จะตำพริกโปกโปกโปก เลยวิธีตำพริก
ใช้แก้วตำพริกเอาเลยนะครับ เห็นไหมเราเช่า ศาลาไว้หนึ่งอันนะฮะไว้นั่ง ทานข้าวกับวิวหลักล้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อ ร้านกาแฟคนสวย นี่นะครับยามค่ำคืนนะครับ เราจัดที่นอนเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะพาไปชม ดูคันแรกก่อนเอ๊ะเปิดตรงไหนนะคันแรกเนี่ย นี่เอ็กเผิงนะกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคัน นี่เทสลานะ นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่ สันหลังมังกรนาสะอุ้งภูทับเบิกนะครับนี่ดูนอนวิว นี่ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับเราเปิดมาก็จะ ชมวิวด้านล่างแบบนี้ วันนี้เป็นคืนที่31นะฮะนี่ มีพลุจุดกันป๊อแปะป๊อแปะนะเกมเขาดาวกันที่นี่
แล้วตรงเนี้ยแล้วก็ฟาน
เอาเปิดรูปเลยไปเอา และที่ร้ายกว่านั้นแกดูคลิปมันไหม ไอ้นิ้งถ่ายไอ้กล้อง360บนดอยนั่น
อ๋อ ไอ้ตุ๊กตาพี่อ่ะมันร่วงใช่ไหม ไอ้เป็ดอ่ะ
ไอ้นิ้งตะโกนลั่นเลยเรียก
ครับ ตอนนี้นะฮะ ก็เป็นวัน ที่1นะครับของปี 2569 นะครับ เมื่อคืนเรานอนที่นี่เขาดาวที่นี่นะครับ ตอนเช้าตื่นมาก็บรรยากาศชิลๆนะ รับแสงแดด นี่ ต้องมาทานกาแฟที่นี่นะครับ ปางม่านหมอก ที่นี่นะ ร้านกาแฟน้องปิ๊กคนสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมวิวร้านกาแฟน้องปิ๊กนะ นี่ นะครับ สวยงามมาก ก็จะเห็นวิวของหล่มเก่านะฮะด้านล่างนะฮะยันถึงนู้นเลยนะฮะ ทางไปเลยนะครับนี่ วิวร้านน้องปิ๊กก็จะบรรยากาศดีมากนะพร้อมมีลานกลางเต็นท์นะฮะใครมาติดต่อน้องปิ๊กได้เลยนะฮะธาดารัตน์นะครับ นี่ ก็จะมีตอนนี้มีอาหารแล้วนะฮะมีอาหารตอนเช้าแล้ว มีอาหารเช้าอาหารเย็นให้ทานนะครับ ก็ก่อนกลับแล้วก็ก่อนปิดคลิปสุดท้ายของปี ที่แล้วแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะ พบสิ่งดีๆในปีใหม่ 2569 นะครับ พร้อมกับรับบรรยากาศดีๆแบบนี้ โอเค ใน DG Service Car นะฮะ DG ดีที่สุด DG พาเที่ยวนะครับ ก็ ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ